วันนี้เป็นวันดีวันที่ทางกองทัพอากาศจะมีการเซ็นสัญญาแบบ G2G ซื้อเครื่องบิน jas39 กริพเพน EF กับบริษัท SAAB สวีเดนเพื่อจะมาทดแทนฝูงบินสตาร์ฝูงบิน 102 กองบิน 1 เพื่อรักษาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและทางกองทัพอากาศก็ยังได้เปิดตัวโครงการพิสบูรพาและโลโก้สุดเท่ของเครื่องบินjas39 กริพเพนฝูงใหม่ที่จะปรับภารกิจให้เป็นฝูงบินขับไล่ทางยุทธวิธีรองรับภารกิจ Air to Air แล้วก็ Air to Ground ในโลโก้ของฝูงบิน 102 ฝูงบินสตาร์นะครับจะเป็นโลโก้ที่มีความเท่ทันสมัยโดยในโลโก้นี้ผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลก็ได้ร่วมออกแบบโลโก้นี้ด้วยนะครับ โดยในภาพจะเป็นเครื่องบินกริพเพน EF ที่ทำความเร็วสูงนะครับตรงกลางก็จะติดอาวุธแบบ Meteor AIM 120 AMRAAM แล้วก็ IRIS-T ซึ่งเป็นอาวุธนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศที่มีความทันสมัยแล้วก็มีใช้ในกองทัพอากาศของไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะขีปนาวุธ Meteor ที่จะแถมมากับเครื่องบินjas39 กริพเพน EF ฝูงใหม่ที่ SAAB สวีเดนจะแถมมาให้กับกองทัพอากาศอีกด้วยนะครับซึ่งการเซ็นสัญญาในวันนี้จะมีมูลค่ากว่า 19,000 ล้านบาทในการจะซื้อเครื่องบินกริพเพน EF ในเฟสแรกนะครับจำนวน 4 เครื่องโดยทางกองทัพอากาศจะแบ่งออกเป็น 3 เฟสเฟสละ 4 เครื่องนะครับทั้งหมด 12 เครื่องรวมมูลค่าเกือบ 60,000 ล้านบาทโดยในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับจะเป็นวันเซ็นสัญญาซื้อกริพเพน EF กับทางบริษัท SAAB สวีเดนพร้อมด้วย Offset Package ชดเชยให้กับประเทศไทยของเราด้วยนะครับที่มีมูลค่ากว่าแสนล้านบาทตามนโยบาย Offset Policy ของรัฐบาลอย่างเต็มรูปแบบโครงการแรกอีกด้วยนะครับข้อมูลจากในเพจพิเล็กวาสนานานุ่วม ในโครงการจัดซื้อเครื่องบินjas39 กริพเพน EF เป็นแผนของกองทัพอากาศนะครับที่จะจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ที่มีความทันสมัยเพื่อที่จะมาทดแทนเครื่องบิน F-16 ในฝูงบิน 102 กองบิน 1 ที่จังหวัดโคราชนะครับที่จะเปิดประจำการในเร็วๆนี้ซึ่งเฟสแรกจะมีมูลค่ากว่า 19,000 ล้านบาทนะครับรวม 3 เฟสจะมีมูลค่าเกือบ 60,000 ล้านบาทโดยเครื่องบินjas39 กริพเพน EF รุ่นใหม่ของกองทัพอากาศในโครงการนี้นะครับเป็นเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบินjas39 กริพเพน CD นะครับถือเป็นเครื่องบินรบในยุคที่ 4.75 ที่มีความก้าวหน้าไปอีกขั้นจุดเด่นที่สำคัญก็คือมีเรดาร์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ กริพเพน EF นะครับซึ่งเรดาร์ ISA เป็นเรดาร์แบบใหม่ที่มีโมดูลส่งรับสัญญาณเล็กๆจำนวนมากแทนจานหมุนแบบเดิมนะครับทำให้มีประสิทธิภาพสูงในด้านการตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันนะครับและยังมีการป้องกันการรบกวนและการทำงานที่รวดเร็วขึ้นนะครับ ทั้งยังมีระบบใช้ในการตรวจจับคลื่นความร้อนจากเครื่องบินหรือว่าวัตถุอื่นๆโดยไม่ปล่อยคลื่นเรดาร์ออกไปนะครับทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แบบมีประสิทธิภาพ ยากต่อการตรวจจับและตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามเหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ต้องการการปกปิดตัวตนนะครับหรือเมื่อต้องการยืนยันเป้าหมายจากระยะไกลซึ่งไม่เพียงเท่านี้นะครับความเหนือชั้นของเครื่องบินกริพเพนก็คือมีลิงก์ข้อมูลทางยุทธวิธีแบบเข้ารหัสขั้นสูงช่วยให้เครื่องบินหลายลำสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลตำแหน่งเป้าหมายข้อมูลสถานการณ์แล้วก็คำสั่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับทำให้การทำงานร่วมกันเป็นทีมมีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นขณะเดียวกันก็มีขีดความสามารถ BVR ที่เหนือกว่านะครับซึ่ง BVR ก็คือการรบที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลเกินกว่าที่นักบินจะมองเห็นได้ด้วยเรดาร์ ESA และก็ระบบลิงก์ข้อมูลทำให้ กริพเพน EF สามารถที่จะยิงขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับโดยทางบริษัทซาบสวีเดนนะครับก็จะมีการแถมขีปนาวุธเมทิเออร์ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลที่มีประสิทธิภาพที่ดีอันดับต้นๆของโลกมาให้กับกองทัพอากาศไทยของเราด้วยนะครับหลังจากที่มีการจัดซื้อเครื่องบิน jas39 Gripen EF และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบิน jas39 Gripen EF ได้รับการอัปเกรดให้สามารถรบกวนหลอกล่อแล้วก็ป้องกันตัวเองได้จากการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งการแถมขีปนาวุธ MBDA Meteor ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกนะครับถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท MBDA ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติด้านยุทโธปกรณ์ของยุโรปนะครับมีสำนักงานใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เกิดจากการรวมตัวกันของบริษัทชั้นนำจากหลายประเทศในยุโรปนะครับอย่างเช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนแล้วก็สวีเดนโดยมีสหราชอาณาจักรเป็นผู้นำโครงการหลักการพัฒนาขีปนาวุธเป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศในยุโรปนะครับที่ต้องการสร้างอาวุธปลายฟ้าที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ได้อย่างเหนือชั้นปัจจุบัน MBDA Meteor ถูกนำไปใช้กับเครื่องบินทั้ง Eurofighter Dassault Rafale jas39 Gripen และอาจจะมีการดัดแปลงให้นำไปใช้กับเครื่องบิน F-35 Lightning II ของ Lockheed Martin สหรัฐอเมริกาได้อีกด้วยนะครับและการที่ประเทศไทยของเรานำเอากริพเพนมาใช้งานจริงในสมรภูมิถือเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่ยืนยันถึงการลงทุนอย่างชาญฉลาดของกองทัพอากาศไทยนะครับเพราะว่ากริพเพนไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ทั่วไปแต่คือแพลตฟอร์มยุทธวิธีอัจฉริยะระดับโลกนะครับที่รวมเอาความคล่องตัวเทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถในการบูรณาการข่าวกรองการโจมตีการป้องกันไว้ในเครื่องเดียวกริพเพนพัฒนาโดยบริษัทซาบสวีเดน ซึ่งเป็นบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศระดับชาติของประเทศสวีเดนนะครับด้วยแนวคิด Smart Fighter ที่ไม่ได้วัดความเหนือชั้นจากอาวุธล้วนๆแต่เน้นการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่าย Network Centric Warfare โดยกริพเพนจะสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์สถานีภาคพื้นและเครื่องบินลำอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อเปรียบเสมือนศูนย์ควบคุมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับและกริพเพนยังมีความสามารถพิเศษในการทำงานในสนามบินขนาดเล็กใช้รันเวย์ระยะสั้นแล้วก็เปลี่ยนบทบาทได้ภายในไม่กี่วินาทีทั้งโจมตีทางอากาศป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ลาดตระเวนทางยุทธวิธีเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของประเทศไทยบริษัท SAAB AB คือแกนกลางของอุตสาหกรรมอาวุธของประเทศสวีเดนผลิตตั้งแต่เครื่องบินกริพเพนไปจนถึงเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ระบบป้องกันขีปนาวุธอากาศยานไร้คนขับและอาวุธปล่อยนำวิถีขั้นสูงซึ่งถูกใช้งานมาแล้วกว่า30ประเทศทั่วโลกโดยยังคงความเป็นอิสระจากมหาอำนาจทางการทหารอย่างเช่นสหรัฐและก็ประเทศรัสเซียอีกด้วยนะครับซึ่งไม่เพียงแค่จะผลิตอาวุธขายสวีเดนยังส่งออกโมเดลการบริหารจัดการกองทัพที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพสูงสุดในงบประมาณที่จำกัดนี่คือสิ่งที่กองทัพไทยสามารถเรียนรู้ได้มากกว่าการซื้ออาวุธเพียงอย่างเดียวนะครับแม้จะเป็นประเทศเล็กในยุโรปเหนือที่มีประชากรประมาณ10กว่าล้านคนแต่ว่าประเทศสวีเดนกลับยืนหยัดในการปกป้องประเทศตนเองด้วยหลักการความเป็นกลางอย่างเข้มแข็งมายาวนานกว่าศตวรรษไม่ใช่ด้วยการพึ่งพันธมิตรหรือการเข้าร่วมนาโต้ในช่วงสงครามเย็นนะครับแต่ด้วยนวัตกรรมที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดที่เป็นหลักคิดเชิงเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ชาติแนวทางนี้คือการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างอิสระเพื่อให้ประเทศสามารถป้องกันตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติคงสถานะความเป็นกลางทางทหารอย่างแท้จริงและก็ส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังตลาดโลกโดยไม่ได้ผูกมัดทางการเมืองนอกจากนี้การที่สวีเดนยังคงความเป็นกลางด้านนวัตกรรมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่โปร่งใสเป็นกลางและก็น่าเชื่อถือในสายตานานาชาติจึงใช้จุดแข็งนี้เป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจโดยภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีมูลค่าการส่งออกสูงกว่าหลายประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่กว่านะครับตัวอย่างของเทคโนโลยีจากแนวทางนี้นะครับนอกจากกริพเพนแล้วยังมีเรดาร์และก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์จากบริษัท SAAB แล้วก็อีริคสันซึ่งเป็นกลางทางเทคโนโลยีรองรับการติดตั้งกับอาวุธหลากหลายชนิดนะครับเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมเรือดำน้ำที่พัฒนาเรือดำน้ำที่เงียบและเหมาะกับกองทัพที่ต้องการคงความเป็นอิสระรวมถึงระบบตรวจจับและป้องกันภัยทางไซเบอร์ที่รัฐบาลกับเอกชนพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งโครงสร้างมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศจีนอีกด้วยนะครับและเรือดำน้ำจากประเทศสวีเดนก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทางกองทัพเรือน่าจะให้ความสนใจนะครับซึ่งถ้าหากการจะซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนมีปัญหา มากเกินไป การซื้อเรือดำน้ำจากสวีเดนอาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งสำหรับกองทัพเรือไทยของเราในอนาคตนะครับ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ